มาดูนิดนึงมันหมดเวลาแล้วใช่ไหมเนี่ย มันเลย
นี่ โอ้โห
โอ้โห โรงเป็น เมล็ดเป็นโรงยิมโนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
โหดูสีดิ
ครับ
เนี่ย
เพราะว่าเรายังไม่ได้คุยเรื่องเพาะยังไงเลี้ยงยังไงมันเยอะแล้วนี่
ใช่มันเริ่ม มันเริ่มมืด
เดี๋ยวทุ่มหนึ่งแดดน่าจะหมด
โอ้ยเริ่มมืดด้วย
อ๋อ
ครับ
พี่เป้ถ้าอาทิตย์หน้าจตุจักรไลฟ์รบกวน
ได้พี่
ต่ออีกรอบ
ได้ครับพี่
โอ้ขอบคุณ
หรือว่าจะบอกรบกวนแต่งตัวสุภาพไม่ใช่
ได้ได้ครับพี่ยินดีครับผม เฮ้ย
นี่แหละ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
นี่เราโชว์วันนี้วันที่
สาม
3
3โอเค
อาทิตย์หน้า10
เฮ้ยดีมากเลยยินดีว่างจ้ะ
ว่างไหมว่างไหม ว่างจัด
ว่างจ้ะ
เราเข้าไปข้างในดีกว่า
เดี๋ยวให้ดูให้ดู
จ้ะเออแวบแวบ
แป๊บดูแป๊บพอคนเขา
ถ่ายแพนกล้องให้ดูให้หน่อยนะครับว่า
หาย
มัน เจ๋งขนาดไหน
เรามี4โรงเรือนนะครับ มีขายข้าวแกงด้วยกับข้าว
โอ้โห
ครับ
กับข้าวครับกับข้าว
ครับ
เรามาดูว่าทำไมต้องมาห่ออย่างนี้
อ่า
โอ้
โหสวยมากเลยอ่ะ
ได้จ้ะ
เนี่ยพวกอย่างเงี้ย
เปิดนี่เลยนนท์
ผมเห็นตลาด
อื้อหือ
วันอังคารอ่ะ
ครับ
พวกนี้เยอะมากๆเลยอ่ะ
พวกนี้ก็จะเป็นไม้ที่ เกตแฟนผมเขา ผสมแล้วก็เพาะเมล็ดขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆทยอยปลูกเป็นกระถางครับ
ยิมโน
ผมว่าอาทิตย์หน้าต้องดูนะเดี๋ยว ผมว่ารายการเราต้องมี คัดแจกลูกค้าบ้างเหรอวะ
ใช่
โอ้ยได้
นะเฮ้ยมันสวยมากเลยนะ
อาทิตย์หน้าแจกเลยแจกเลย
เฮ้ยได้กิฟ แจกได้เลย แจกได้
ไม่เฮียเป้ต้องคิดตังค์สิ
ไม่เป็นไร
แล้วเดี๋ยวพี่บีนจ่าย
อันนี้ ตอนนี้นะจะเป็นไม้ที่ ในสารระบบของกระบองเพชรตอนนี้คือมาแรงฮอตที่สุด
อืม
เพราะว่าด้วยสีสันของเขาด้วยแหละ
สีสันการเลี้ยงง่ายแล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ไปได้ หลากหลายรูปแบบ ตอนนี้คือโอ้โห ประเทศไทยคือที่หนึ่งโลก ยิมโน
เพราะอาทิตย์หน้าเราเป็นเน้นยิมโนเลยไหม
เฮ้ยเอางี้ไหม
เอาอะไร
ไหนๆก็โฆษณาแล้วอ่ะ
อืม
ผู้ที่ชื่นชอบยิมโนนะครับแล้วดูเทปนี้อยู่นะ เราให้โอกาส
ได้เดี๋ยวผมแจกให้
ไม่ใช่แจกด้วยไม่แ
เน้น
แจกโอ้ยแจก
ล้วติดต่อทางรายการมาแล้วมาดูกับเราได้ไหม
เฮ้ยอาทิตย์หน้า
เออเออเออ
มาได้ไหม
มาได้ไหมแล้วก็มาพี่เป้จะแจกใครอยากได้
โอ้ยได้ ได้
เป็นผู้ชายมาได้ไหม
ติดต่อทางเรามา
ได้ เสียงอ่อนนิดนึง
ดูหนักใจอ่ะ
เสียงอ่อนนิดนึง
ทำไมเอามึง
ดูหนักใจ
ได้ไม่มีปัญหา
ทำไมเอามึงอ่ะ
อาทิตย์หน้าผมเปลี่ยน3คนเป็นสาวแทนอย่างนี้ได้ไหม
เออ งั้นใครชื่นชอบยิมโนนะครับดูรายการนี้อยู่ดูตอนนี้อยู่นะครับ
เม้นมาเลย
อาทิตย์หน้าคอมเมนต์มา คือหมายถึงว่าที่หน้าเราจะมาเจาะลึกกันแล้ว
เรามาดูด้วยกัน
อืม
เรามาที่นี่ด้วยกันพี่เป้จะแจกด้วย
ได้
ขอกติกาหน่อย
อืม
คอมเมนต์
คอมเมนต์มาเลยแล้วเรา
ให้คอมเมนต์มาเลย
แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกเหรอ
inbox คุยเรา inbox
อืม
ใช่เราจะเลือกหนึ่งคนเชิญมาที่นี่ที่อยากมา
คุย
อ๋อ
ให้คนที่อยากมาคอมเมนต์มา
แล้วคุณได้ของ
แล้วก็ได้ยิมโนจากพี่เป้เนี่ยกลับบ้านไปด้วย
ติดไม้ติดมือ
ได้
ข้างหน้าอย่างนี้
ครับ
อืม
เหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะมา
คือ
อืม
โอเคงั้นกติกา
ที่นี่นะ
อาจจะเป็น
กติกาเอาขออีกทีพี่บอกกติกาอีก
บอกเหตุผลว่า
อาจ
ที
กิ๊บบอกกติกา
จะเป็นเจ้าของหล่อหรือว่าพิธีกรหล่ออะไรก็เออก็ว่า
บอกว่าอะไรนะ
เจ้าของ
ไปเออ
ขอเหตุผลมันๆไหมขอเหตุผล
เออ
ได้
จบแล้วทุกคนแม่งพิมพ์เจ้าของหล่อหมดแน่นอนอย่างเงี้ย
เออ เออ
ขอเหตุผลมันๆแล้วเดี๋ยวทีมงานเลือก
เอาอย่างเงี้ยดีกว่า แจกอันไหนดีกว่า
ก็ ดู
ขอตะก้อนขอตะก้อนเลือกเลย
โอ้ย
เลือกต้นหนึ่งให้
ก็ลองมาเลือกดูว่า
เฮ้ย
มันเลือกได้ด้วย
เออเขา
นี่คือมาเลือก
ได้เลือกได้ไม่ห่วงไม่ค่อยห่วง
คือมานี่คือ
ไม่ค่อย
เออ
ให้มาเลือก
ห่วง
ไม่ค่อยห่วง
ด้วยนะ
ไม่ค่อยห่วง
เออ
ไม่ค่อยหวง
คือปลูกจริงๆนะปลูกแบบ ก็ปลูกบ้างขายบ้างเออได้เออ
ก็แบ่งปันกันแจกบ้าง
มาดูวิธียิมโนนะครับ
เราบอกกติกาไว้
อาทิตย์หน้าเราจะ
พี่โน้ต
โชว์ได้ไหมว่าเพาะยังไงเริ่มกระถางยังไง
ได้ ได้ได้
ยังไง
เป็นลูกไม้เป็น
ก็ สรุป
มายังไง
ใครอยากมา
ไซส์ไหนแล้วก็
ได้เดี๋ยวเราจัดเลย
ใครอาทิตย์หน้านะครับท่านผู้ชมนะครับใครอยากมาที่นี่กับทางเรานะครับให้คอมเมนต์มาด้วยแล้วก็พร้อมเหตุผล
มาขยายอืม
ครับ
แล้วเดี๋ยวทางทีมงานเราจะเลือกเหตุผลมันๆ1คน1 ท่านแต่คือคนที่คอมเมนต์ขอให้แบบมาแน่ๆนะ
อืมอืม นี่ VOS
ในวันพุธบอกเวลาอีกทีวันพุธที่ 10
อืม
ครับ
ช่วง ที่เนี่ยคือเราเริ่ม5โมงก็อาจจะเจอกันประมาณ4โมงถ้าใครว่างแน่นอนแล้วคิดอยากจะมาดูที่นี่นะครับ เป้ตัวเป็นๆนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าถึงตอนนั้นยังเป็นอยู่
หนึ่งสิทธิ์นะหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะ
1 สิทธิ์นะครับให้คอมเมนต์แล้วก็ให้เหตุผลมาว่ามาเพราะอะไรนะครับ
แล้วคือ
ครับ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกแล้วเราก็จะ
อืม
โอเค
ติดต่อไป
ครับ
คนที่มานี่ได้เลือกไม้ต้นหนึ่งด้วยเหรอ
ใช่ได้กลับบ้านเลย
ได้ได้เลยโถพี่ให้
อ่า แต่ไม่แต่ว่า
เฮ้ย
เจ้าของเขาให้
เลือกแบบพอประมาณไม่ใช่แต่ถ้าเมียเอ้ย
อ่า
โห
แฟนพี่ห่วงอะไรอย่างงี้เขาพี่ก็ต้องตัดออก
อ๋อเอามีแฟนแล้วเหรอครับ
โอ้ยลูก10 ขวบแล้วจ้ะอืม
โอเค จะบอกว่าที่เนี่ยอยาก
มาเที่ยวฟาร์มอุ้ย
จ้ะ
จะมาก็ไม่ใช่จะมาได้นะ
ไม่ให้มานะครับ
แล้วอันนี้มันแค่โซนนี้นี่แค่หนึ่งช่องช่องเดียวลงเดียวนะครับตรงนี้มีประมาณ4ที่นะครับติดกันนะจะพาไปดูทั้งหมดเลยแล้วก็ได้ยิมโนกลับบ้าน
สี่
อือหือ
ด้วย
ครับ
สวนผมดูยิ่งใหญ่อลังการมากเลย
ใช่
เฮ้ยมัน
โอ้ย
เฮ้ยมัน
ยิ่งใหญ่อยู่
ขอบคุณครับ
ใหญ่
แล้ว
ก็ยิ่งใหญ่นะ
อยู่แล้วครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่
มันไม่ยิ่งใหญ่เหรอ
ครับ
ครับ
มันก็ยิ่งใหญ่นะ
อืมดีใจจัง
ก็
เพราะว่าผมไม่มีค่าตัวให้พี่อยู่แล้วไง
เลยอ่ะ อืม
เออ
วันนี้
<laughs>
Kate Cactus Nursery นะครับ
เนอร์เซอรี่นะครับ
ครับขอบ
อาทิตย์หน้ายังเจอกัน
ยังอยู่ตรง
พี่
อีกครั้ง
นี้นะครับ
อ่า
ครับ
อืมครับ
พร้อมกับแขกรับเชิญทางบ้านแล้วก็แขกรับเชิญของทางเรา
ขอบคุณครับ
ใช่
ด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เธอบ่นว่าเธอร้อน อากาศมันช่างร้อนเหลือเกิน มันเกินจะทนไหว เธอบอกว่าเธอร้อน เธอบอกว่าเธอร้อนใจ จิตใจมันรุ่มร้อน ติดขัดกับสิ่งนั้น ติดอาจอยากเดินหนี ดูเหมือนว่าไม่มีทางที่จะแก้ไข หากเธอบอกเธอร้อนและอยากให้ลมเคลื่อนไหว เปิดใจคงไม่ยากหากเธออยากให้ลมพัดผ่านช่วยปล่อยใจเธอให้ว่าง เปิดหัวใจค้างไว้ ลมก็จะพาและพัดไป ช่วยให้ผ่านและพ้นไป เปิดใจเอาไว้ลมจะพัดพาไปเอง